ไป เทปที่สี่ ขอเบิ้งหน่อย ฮัลโหลครับเพื่อนๆ วันนี้ไปเหมือนเดิมครับ อี พี สอง ไปได้บัตรม่วงมาแล้วลุยกัน ลืม วางแสงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยว่า อี พี นี้ จะต้องเจออะไรอีกบ้าง อ่ะเจอห้องแล้วครับมา อืมสามมันก็ ดูจากเซตเพื่อนนี่คน อินโดปะ เซตใจอยู่ ผมมาผิดเซิร์ฟปะวะเนี่ย มาถูกแล้ว เกิดด้านนี้แต่ผมว่าผมจะเข้าข้างในเลยสี่สิบ ไม่รู้มีตัววิ่งมาไหม ผมวิ่งไปก่อนละ เรดาร์มีบอทข้างบน สับเลยแล้วกัน ห้า สามสี่ยี่ห้า แต่ฝั่งผมมันจะสับอยู่ฝั่งเดียวนะ บอทบานเลยไปตายบอทโชว์ ก็ฟาร์มกันตรงนี้ มีอะไรฟาร์มอีก เดี๋ยวเราไปเปิดเซตฟรีแรกมันก่อน บอทบานเลยวะ เข้ามาแหลกเลย อย่ารอรับแรงกระแทก
แบบนี้วะ
เคลียร์บอทกัน เรามาลุ้นเซฟกันก่อนเออ อืม มาอย่างนี้มันต้องสืบแบบ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ หมายถึงผมนะไม่ใช่แล้วจะตายแล้ว ของเซฟเจออะไร ของดี อ๋อว่าของดีมีหรือเปล่า แต่ก็ยิน เฮ้ยไม่ตาย โอ้กระสุน แต่จะเชื่อ จะลองไป โดนกาฟ้าเฟรีล่างจะรอดหรือเปล่า เร็วกลับห้องก่อน โอ้โห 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 บอทอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเวียมันเล่นด้วยเดียวไงวะไอเวียมันเล่นด้วยได้ไงวะ
บักข้างแสงวะ
แต่
ลงล่างผมจะรอดไหมตามจริง ไม่น่าเหลือวะทุกคน น่าจะพุนเลย แต่อันนี้มันก็ซุยผมคอผมเกือบแหก เซฟ สามเซฟที่สาม สวย เซฟที่สามเซฟที่สาม ตามนี้นี่ ไป เซฟที่สี่ ขอเบิ่งหน่อย มีเซฟมีอะไรไหม โอ้โห โอ้โห คลังแสงสามหมื่น ชิวๆก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลยว่ะ ทำไปได้ ถามจริง ถามจริง สี่เซฟพี่น้อง ไม่อยากจะเชื่อ โคตรเปลืองกระสุนเลยบอกเลยมานี่ เพื่อนเข้ามาแล้วมั้ง แล้วคนไปไหนหมดอ่ะ เซฟไม่ได้ขนาดนี้วะ ไม่อยากสิเชื่อเลย เอ้าเพื่อนตายว่ะทุกคน ข้างนอกน่าจะมีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรบางอย่าง ไม่อยากขึ้นข้างบนเลยเว้ย ขึ้นไปโดนบอทตุยแน่ ไปเซฟบน เฮ้ย พี่บัฟได้ ไป นี่สับเหรอ
คุณระวัง
มาสับเหรอ
เอออ๋อไอ้ลูก ว่าไง
ไม่ใช่เพื่อนผมนะ เนี่ยด้านซ้ายเนี่ย
ว่าไงครับพี่
ยิงด้วย
เล่นเกมอยู่ครับ
โดนยิงด้วยทุกคน จะเซฟเสร็จผมไปเอามั่งนะ สับหมดเลยวะ สับหมดเลยวะ ดูมันทำดิ
<laughs> เอาน้ำกดก็ได้ วางโทรศัพท์แป๊บนึง เอ้ยไม่ใช่วางโทรศัพท์นะวางโทรศัพท์ไม่ใช่วาง
โอ้ เสือจะเชื่อ
What the hell
แต่ถ้ามันเข้ามาหนึ่งนาที จะออกข้างนอกก่อน จะลงไปข้างนอกไปออกเรดาร์ ออกได้
ไมโครเวฟว่าสั้น
เฮ้ย คุณครับ
ไมโครเวฟเลย
คุณครับ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไรเพื่อน มาออกเลยเดี๋ยวมาสับให้
<laughs> วิแรงนะแรง แต่ละคำแรงนะ
ต้องการบวกกับใคร
โอ้
เออนั่งรอชิวๆ น่าจะออกได้แหละ
แรงไปเปล่าพี่ชาย
แต่ใครทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ ไม่เอามา หืมเก็บไม่ทัน แกล้ง